สายฝนโปรยปรายลงมาจากฟากฟ้า ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดละอองน้ำเย็นเฉียบกระทบใบหน้าของมินตราขณะที่เธอยืนตัวสั่นอยู่หน้าป้ายรถเมล์เก่าๆท่ามกลางแสงไฟสลัวของเมืองหลวงเสียงฟ้าร้องคำรามอยู่ไกลๆคล้ายกับจะย้ำเตือนว่าโลกทั้งใบกำลังพังทลายลงตรงหน้าเธอน้ำตาที่เธอพยายามกลั้นไว้สุดกำลังไหลปะปนไปกับสายฝนราวกับว่าท้องฟ้ากำลังร้องไห้ไปพร้อมกับเธอ ประโยคสุดท้ายของเขายังคงดังก้องอยู่ในความคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันไม่ได้เป็นแค่คำพูดมันคือคำพิพากษา เธอไม่มีอนาคตฉันไปต่อกับเธอไม่ได้ แค่ไม่กี่คำแต่กลับบาดลึกลงไปในหัวใจจนเหมือนร่างกายของเธอจะทรุดลงตรงนั้นมินตราไม่ใช่แค่เสียใจที่ถูกทิ้งแต่เธอถูกตัดสินถูกตีตราว่าเธอไม่มีค่าไม่มีศักยภาพไม่มีอนาคตไม่มีอะไรที่คู่ควรกับความรักหรือความสำเร็จมันคือความเจ็บปวดที่ลึกซึ้งเกินจะบรรยาย มินตราเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งเธอมาจากครอบครัวเล็กๆในจังหวัดมหาสารคามบ้านของเธอเป็นบ้านไม้เก่าๆหลังคารั่วเวลาฝนตกน้ำจะไหลผ่านพื้นกระดานเป็นทางยาวพ่อแม่ของเธอทำไร่ทำนารายได้ไม่แน่นอนบางวันมีข้าวกินบางวันต้องกินแค่ปลาร้ากับข้าวเหนียวเธอเติบโตมาพร้อมกับความลำบากแต่ลึกๆข้างในเธอมีความหวังเสมอว่าสักวันหนึ่งเธอจะต้องหลุดพ้นจากชีวิตแบบนี้ เธอย้ายเข้ามาในกรุงเทพหลังเรียนจบมัธยมปลายด้วยเงินเก็บเพียงไม่กี่พันบาท เธอทำงานเป็นพนักงานร้านกาแฟในตอนกลางวันและเรียนมหาวิทยาลัยเปิดในช่วงเย็นมันเป็นชีวิตที่เหนื่อยล้าแต่เธอเชื่อว่าอนาคตที่ดีกว่ารอเธออยู่ข้างหน้าเธอเชื่อว่าความพยายามจะไม่ทรยศเธอ จนกระทั่งเธอได้พบกับเขาชายหนุ่มที่เธอรักสุดหัวใจเขาเป็นคนที่ทำให้เธอรู้สึกว่าชีวิตมีความหมายเธอเชื่อว่าอย่างน้อยที่สุดเธอก็ไม่ได้อยู่ลำพังบนเส้นทางนี้แต่เธอคิดผิด เขาจากไปในวันที่เธอต้องการเขาที่สุดวันที่เธอหวังว่าเขาจะอยู่ข้างๆแต่เขากลับบอกเธอว่าเธอไม่มีอนาคตไม่มีอะไรจะมอบให้เขาได้อีก คืนนั้นมินตรารู้สึกเหมือนเธอถูกปล่อยทิ้งไว้กลางทะเลที่มืดมิดโดยไม่มีที่พึ่งพิงเธออยากจะถามฟ้าว่าทำไมชีวิตถึงต้องเป็นแบบนี้ทำไมความพยายามถึงไม่เพียงพอและทำไมความรักถึงต้องมีเงื่อนไข แต่หลังจากที่เธอนั่งร้องไห้อยู่ใต้ป้ายรถเมล์อยู่นานเธอก็ลุกขึ้นยืนช้าๆมันไม่ใช่เพราะความเจ็บปวดได้หายไปแต่เป็นเพราะเธอรู้ว่าเธอไม่มีทางเลือกอื่น ถ้าเธอไม่มีอนาคตเธอจะสร้างมันขึ้นมาเอง เช้าวันใหม่มาถึงพร้อมกับแสงแดดที่ลอดผ่านหน้าต่างห้องเช่าเล็กๆของมินตราแสงอาทิตย์อุ่นๆกระทบบนใบหน้าแต่เธอกลับรู้สึกเย็นชาอยู่ข้างในความเจ็บปวดจากคืนที่ผ่านมายังคงทิ่มแทงในหัวใจเธอรู้สึกเหมือนเป็นคนล้มเหลวไม่เพียงแต่ในความรักแต่ในชีวิตทั้งหมด เธอนั่งมองตัวเองในกระจกเงาบานเล็กๆที่วางอยู่บนโต๊ะไม้เก่าๆดวงตาของเธอบวมช้ำแก้มยังคงเปื้อนคราบน้ำตาแต่มีบางอย่างในแววตาที่เปลี่ยนไป มินตราคิดถึงคำพูดของเขาคำว่าไม่มีอนาคตยังคงดังก้องแต่คราวนี้มันไม่ได้ทำให้เธอร้องไห้มันกลับกลายเป็นเชื้อไฟที่คุกรุ่นอยู่ข้างในเธอเริ่มถามตัวเองว่าอนาคตที่เขาพูดถึงมันคืออะไรมันเป็นแค่ความร่ำรวยรถยนต์หรูๆหรือชื่อเสียงนั้นหรือถ้าอย่างนั้นเธอจะสร้างอนาคตของเธอเอง เธอลุกขึ้นมาจากเตียงจัดการกับความคิดที่ยุ่งเหยิง และเริ่มมองไปรอบๆห้องภายในห้องเล็กๆนั้น ไม่มีอะไรที่ดูมีค่าข้าวของทุกอย่างเป็นของเก่าที่เธอซื้อจากตลาดนัดแต่มีสิ่งหนึ่งที่เธอสังเกตเห็นเป็นพิเศษ มันคือกล่องเล็กๆที่เธอเก็บไว้บนชั้นวางหนังสือภายในกล่องนั้นเต็มไปด้วยงานฝีมือที่เธอทำในเวลาว่างไม่ว่าจะเป็นสร้อยข้อมือที่ถักด้วยเชือกเสื้อมือสองที่เธอปักลายด้วยความตั้งใจหรือกระเป๋าผ้าที่เธอเย็บเอง มินตราหยิบสร้อยข้อมือเส้นหนึ่งขึ้นมามอง เธอจำได้ว่ามันคือสิ่งที่เธอทำในวันที่ไม่มีเงินพอจะซื้อของขวัญให้ตัวเอง มันอาจดูธรรมดาแต่เธอรักมัน เพราะมันคือสิ่งที่เธอสร้างด้วยสองมือ เธอเริ่มคิดได้ว่าบางทีความสามารถของเธออาจจะอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ความหรูหราไม่ใช่สิ่งที่ใครต้องการให้เธอเป็นแต่มันคือสิ่งที่เธอเป็น วันนั้นมินตราตัดสินใจจะเริ่มต้นใหม่ เธอเอางานฝีมือของเธอไปถ่ายรูปด้วยโทรศัพท์มือถือเครื่องเก่าๆแล้วลองโพสต์ลงบนโซเชียลมีเดียเธอไม่ได้หวังอะไรมาก แค่หวังว่าจะมีใครสักคนที่มองเห็นคุณค่าในสิ่งที่เธอทำ แต่เพียงไม่กี่ชั่วโมงผ่านไปมีข้อความจากคนแปลกหน้าส่งมาหาเธอพวกเขาชมว่างานของเธอสวย และมีเอกลักษณ์บางคนถามว่าขายไหมบางคนอยากสั่งซื้อ มินตรายิ้มเป็นครั้งแรกในรอบหลายวันมันไม่ใช่แค่เพราะเงินแต่มันคือความรู้สึกว่า เธอมีค่าในสายตาของใครบางคน วันนั้นคือวันที่เธอรู้ว่า บางทีอนาคตอาจไม่ใช่สิ่งที่ใครจะต้องมอบให้เรา แต่มันคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นด้วยสองมือของเราเอง หลังจากวันนั้นมินตราก็เริ่มต้นเดินบนเส้นทางใหม่ ที่เธอไม่เคยคิดว่าจะเป็นไปได้เธอใช้เวลาว่างหลังเลิกงานมานั่งเย็บปักถักร้อยอย่างตั้งใจงานฝีมือแต่ละชิ้นที่เอาออกมาจากสองมือของเธอเต็มไปด้วยความรัก และความใส่ใจเธอไม่ได้คิดแค่ว่ามันจะต้องสวยงามเพียงอย่างเดียว แต่มันต้องมีเรื่องราวมีความรู้สึก และมีตัวตนของเธออยู่ในนั้น เธอยังคงใช้โซเชียลมีเดียเป็นช่องทางในการโพสต์ผลงานข้อความชื่นชม จากคนแปลกหน้าเริ่มเพิ่มมากขึ้นบางคนบอกว่าเห็นแล้วรู้สึกอบอุ่นบางคนบอกว่ามันเป็นงานที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร และบางคนก็บอกว่าเธอทำให้พวกเขารู้สึกมีกำลังใจที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างในชีวิตเหมือนกัน แต่การเดินทางครั้งนี้ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดมินตรายังต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายบางวันเธอใช้เวลาหลายชั่วโมงในการทำงานชิ้นหนึ่งแต่กลับไม่มีใครสนใจบางครั้งเธอต้องเจอกับคำวิจารณ์ที่บั่นทอนจิตใจ ของแบบนี้ใครก็ทำได้มันไม่ใช่อะไรที่พิเศษ คำพูดเหล่านั้นเจ็บปวดเหมือนคมมีดเธอเริ่มสงสัยว่าบางทีสิ่งที่เธอกำลังทำอยู่อาจเป็นแค่ความฝันที่ไม่มีวันเป็นจริงบางคืนเธอนั่งร้องไห้คนเดียวในห้องเช่าเล็กๆเหมือนกับว่าทุกอย่างจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม แต่สิ่งหนึ่งที่เธอไม่ยอมให้เปลี่ยนไปคือความตั้งใจที่เธอมีมินตรารู้ว่าถ้าเธอหยุดตอนนี้มันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าเธอยังสู้ต่อไปอย่างน้อยเธอก็จะได้รู้ว่าเธอพยายามจนถึงที่สุด เธอเริ่มเรียนรู้จากความผิดพลาดเริ่มปรับปรุงงานของเธอให้ดีขึ้นเธอฟังคำแนะนำของคนที่ชื่นชมและรับฟังคำวิจารณ์ที่สร้างสรรค์เธอใช้เวลาว่างศึกษาเรื่องการตลาดการถ่ายภาพและการเล่าเรื่องผ่านงานฝีมือของเธอ และในที่สุดสิ่งที่เธอทำก็เริ่มได้รับความสนใจมากขึ้น เธอได้รับการติดต่อจากร้านค้าเล็กๆ ที่อยากจะนำงานของเธอไปวางขายในร้านมีงานอีเวนต์เล็กๆ ที่เชิญเธอไปร่วมแสดงผลงาน มันอาจจะไม่ใช่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แต่มันคือก้าวแรกที่สำคัญมินตรา ไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นแค่คนทำงานฝีมืออีกต่อไปแต่เธอเริ่มมองตัวเองเป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆ ที่มีความฝัน และที่สำคัญเธอรู้แล้วว่าคุณค่าในตัวเธอ ไม่ใช่สิ่งที่ใครจะมาตัดสิน แต่เป็นสิ่งที่เธอมอบให้ตัวเอง แม้ว่าเส้นทางที่มินตราเลือกเดินจะเริ่มต้นด้วยความหวังแต่ชีวิตจริง ไม่เคยปราณีใครความฝันที่เธอมีไม่ได้ถูกปูด้วยกลีบกุหลาบทุกๆก้าวที่เธอก้าวเดินไปข้างหน้าล้วนเต็มไปด้วยอุปสรรคและบททดสอบ มินตรายังคงทำงานประจำที่ร้านกาแฟในตอนกลางวัน และกลับมาทำงานฝีมือของเธอในตอนกลางคืนเธอต้องอดหลับอดนอน เพื่อให้งานเสร็จทันเวลาส่งให้ลูกค้าหลายครั้งที่เธอต้องนั่งเย็บกระเป๋าจนถึงเช้าก่อนจะรีบไปทำงานในสภาพที่ตาแทบจะปิดแต่เธอก็ไม่เคยปริปากบ่นเพราะเธอรู้ว่าความเหนื่อยล้าที่เธอรู้สึกคือราคาที่เธอต้องจ่ายเพื่ออนาคต เธอยังจำได้ดีว่ามีวันหนึ่งที่เธอได้รับออเดอร์ใหญ่จากลูกค้ารายสำคัญ ซึ่งเป็นโอกาสที่เธอเฝ้ารอมานานแต่ในขณะที่งานกำลังคืบหน้าจู่ๆเครื่องจักรเย็บผ้าของเธอก็เกิดเสียขึ้นมากลางคันเธอไม่มีเงินพอที่จะซ่อมทันทีเธอต้องนั่งร้องไห้อยู่หน้ากองงานที่ค้างคาอยู่ตรงหน้า แต่แทนที่จะยอมแพ้มินตรากลับลุกขึ้นมาหาวิธีแก้ไขเธอตัดสินใจเย็บด้วยมือทั้งคืนจนกระทั่งงานเสร็จแม้ว่ามือของเธอจะพองและเจ็บจนแทบจับเข็มไม่ไหวแต่มันก็คุ้มค่าที่จะได้เห็นงานของเธอสำเร็จ นอกจากปัญหาเรื่องงานแล้วมินตรายังต้องเผชิญกับความโดดเดี่ยว เพื่อนของเธอหลายคนเริ่มห่างหายไปเพราะพวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเธอต้องทุ่มเทกับสิ่งที่ดูเหมือนไร้อนาคตบางคนบอกว่าเธอควรจะหางานที่มั่นคงกว่านี้บางคนบอกว่าเธอไม่มีวันประสบความสำเร็จในสิ่งที่เธอทำแต่ทุกครั้งที่เธอรู้สึกท้อแท้เธอมักจะนึกถึงวันที่เธอถูกทิ้งวันที่เธอถูกบอกว่าเธอไม่มีอนาคตมันกลายเป็นเชื้อไฟที่ทำให้เธอลุกขึ้นสู้ต่อ เธอรู้ดีว่าความสำเร็จไม่ได้มาง่ายๆและการจะได้มันมาต้องแลกด้วยความพยายามและความเสียสละ มินตราไม่ได้แค่สร้างงานฝีมือเธอกำลังสร้างชีวิตของตัวเองขึ้นมาใหม่ หลายเดือนผ่านไปมินตรายังคงเดินบนเส้นทางที่เต็มไปด้วยความท้าทาย แต่ในขณะเดียวกันเธอก็เริ่มรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นผู้คนเริ่มพูดถึงงานของเธอมากขึ้นโพสต์ในโซเชียลมีเดียที่เคยมีแค่ไม่กี่ไลค์เริ่มกลายเป็นโพสต์ที่มีคนแชร์และคอมเมนต์ชื่นชมมากมาย แต่จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเธอเกิดขึ้นในวันที่เธอไม่คาดคิด วันนั้นเป็นวันธรรมดาวันหนึ่งที่เธอออกไปขายของในตลาดนัดศิลปะเล็กๆ เธอตั้งโต๊ะเรียบง่ายด้วยกระเป๋า และเครื่องประดับที่เธอทำด้วยมือมีลูกค้าหลายคนเดินผ่านไปมาบางคนหยุดมองบางคนแค่เดินผ่าน แต่มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูแต่งตัวภูมิฐานยืนมองงานของเธออยู่นานกว่าคนอื่น เธอหยิบกระเป๋าผ้าขึ้นมาพิจารณาพลิกดูรายละเอียดและยิ้มอย่างพึงพอใจ เธอทำเองหมดเลยเหรอผู้หญิงคนนั้นถาม มินตราพยักหน้าขนูทำเองทุกชิ้น สวยมากผู้หญิงคนนั้นกล่าว ฉันอยากสั่งงานล็อตใหญ่คิดว่าทำได้ไหม คำถามนั้นทำให้มินตราหัวใจเต้นแรงงานล็อตใหญ่หรือนี่มันคือโอกาสที่เธอรอคอยมาตลอด มินตราใช้เวลาคุยรายละเอียดอยู่พักใหญ่จนเธอรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นเจ้าของร้านสินค้าแฮนด์เมดชื่อดังที่ส่งออกไปต่างประเทศ เธอกำลังมองหาสินค้าที่มีเอกลักษณ์และมีเรื่องราวและงานของมินตราก็มีครบทุกอย่าง หลังจากวันนั้นมินตราใช้เวลาทุกวันในการผลิตงานอย่างสุดความสามารถเธอไม่ได้นอนหลับเต็มอิ่มเป็นสัปดาห์มือที่เคยพองจนเจ็บกลับกลายเป็นรอยแผลที่เธอภูมิใจเพราะมันคือหลักฐานของความพยายาม เมื่อถึงวันที่ส่งงานมินตรารู้สึกเหมือนหัวใจจะหลุดออกจากอกเธอกังวลว่ามันจะไม่ดีพอกังวลว่ามันจะไม่สมบูรณ์แบบแต่เมื่อเธอเห็นรอยยิ้มของลูกค้าที่ได้รับงานของเธอความกังวลทุกอย่างก็หายไป งานของเธอได้รับคำชมล้ำและมันคือจุดเริ่มต้นของการขยายธุรกิจของเธอไปสู่ระดับที่เธอไม่เคยคาดฝัน มินตรารู้แล้วว่าสิ่งที่เธอเคยถูกตัดสินว่าไม่มีค่ากำลังกลายเป็นสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล หลังจากที่มินตราได้รับโอกาสครั้งใหญ่ชื่อเสียงของเธอก็เริ่มกระจายไปในวงกว้างงานฝีมือที่เคยเป็นเพียงงานเล็กๆในห้องเช่ากลายเป็นสินค้าที่มีวางขายในร้านค้าชื่อดังและถูกส่งออกไปต่างประเทศผู้คนไม่ได้มองแค่ความสวยงามของสินค้าแต่พวกเขามองเห็นเรื่องราวเบื้องหลังที่เต็มไปด้วยความพยายามและหัวใจ มินตราไม่ใช่แค่ผู้หญิงธรรมดาที่ทำงานฝีมืออีกต่อไปเธอเริ่มถูกเชิญไปพูดในงานสัมมนาเกี่ยวกับแรงบันดาลใจสำหรับคนรุ่นใหม่เธอเล่าเรื่องของเธออย่างตรงไปตรงมาเล่าว่าครั้งหนึ่งเธอเคยถูกตัดสินว่าไม่มีอนาคตเล่าว่าเธอเคยรู้สึกไร้ค่าแค่ไหนแต่ทุกครั้งที่เธอพูดออกไปน้ำตาในสายตาของผู้ฟังคือสิ่งที่ยืนยันว่าเรื่องราวของเธอกำลังเปลี่ยนชีวิตของใครบางคน แม้ว่าชื่อเสียงจะเพิ่มมากขึ้นแต่มินตราก็ไม่เคยลืมว่าจุดเริ่มต้นของเธอมาจากไหนทุกครั้งที่เธอกลับไปบ้านเกิดที่มหาสารคามเธอยังคงช่วยแม่เย็บผ้าช่วยพ่อทำไร่เทยังคงเป็นผู้หญิงคนเดิมที่มีความฝันยิ่งใหญ่และไม่เคยลืมว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชคช่วยแต่มันเกิดขึ้นเพราะหยาดเหงื่อน้ำตาและหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ มินตราเริ่มขยายธุรกิจของเธอให้กลายเป็นชุมชนเล็กๆที่ช่วยเหลือผู้หญิงที่เคยถูกมองข้ามเหมือนกับเธอเธอให้โอกาสคนที่ไม่มีงานทำคนที่ขาดความมั่นใจในตัวเองให้พวกเขาได้เรียนรู้ที่จะสร้างงานฝีมือและสร้างชีวิตใหม่ ทุกครั้งที่เธอเห็นรอยยิ้มของผู้หญิงที่เคยหมดหวังเหมือนกับเธอมินตรารู้สึกเหมือนเธอได้ชนะไม่ใช่แค่ชนะในธุรกิจแต่เป็นการชนะใจตัวเองและชนะความเจ็บปวดที่เคยกักขังเธอไว้ในอดีต เธอรู้ดีว่าเธอไม่ได้เป็นแค่เจ้าของธุรกิจแต่เธอเป็นสัญลักษณ์ของความหวังเป็นหลักฐานว่าชีวิตของคนเราจะถูกกำหนดด้วยความเชื่อมั่นในตัวเองไม่ใช่คำตัดสินของใคร เมื่อธุรกิจของมินตราเติบโตขึ้นความท้าทายใหม่ๆก็ตามมาเช่นกันการบริหารธุรกิจขนาดใหญ่ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนตอนที่เธอทำทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวอีกต่อไป ตอนนี้เธอต้องดูแลทีมงานต้องตัดสินใจในเรื่องที่ซับซ้อนและต้องเผชิญกับความกดดันที่มากขึ้น มินตราต้องเจอกับปัญหาทางการเงินเมื่อสินค้าล็อตหนึ่งมีข้อผิดพลาด ในการผลิตลูกค้ารายใหญ่ขอยกเลิกออเดอร์ และเงินทุนที่เธอสะสมไว้เริ่มลดลงอย่างน่ากังวล เธอต้องเผชิญกับเสียงวิจารณ์ในโซเชียลมีเดีย เมื่อมีคนบอกว่าสินค้าของเธอเริ่มขาดความเป็นเอกลักษณ์ เพราะการผลิตจำนวนมาก มันเป็นช่วงเวลาที่เธอรู้สึกเหมือนกำลังกลับไปสู่จุดที่เธอเคยล้มเหลวอีกครั้งความเครียดก่อตัวจนทำให้เธอเริ่มสงสัยว่าตัวเองยังเหมาะสมกับสิ่งนี้ หรือไม่บางคืนเธอนั่งอยู่ในออฟฟิศจนดึกคนเดียวมองดูตารางงานที่ล้นมือน้ำตาไหลออกมา โดยไม่รู้ตัว แต่ทุกครั้งที่เธอคิดจะยอมแพ้เธอมักจะนึกถึงวันที่เธอเริ่มต้นวันที่เธอถูกบอกว่า เธอไม่มีอนาคต และความรู้สึกในตอนนั้นก็ผลักดันให้เธอลุกขึ้นมาอีกครั้ง มินตราเริ่มกลับไปหาต้นตอของปัญหาเธอนั่งคุยกับทีมงานฟังความคิดเห็นของพวกเขาเธอเรียนรู้ ที่จะไม่พยายามแบกทุกอย่างไว้คนเดียวอีกต่อไปเธอเปิดใจรับคำแนะนำและเริ่มปรับปรุงกระบวนการผลิตใหม่ทั้งหมด เธอเรียนรู้ว่าความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบแต่มันคือบทเรียนที่ทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้น เธอบอกกับตัวเองว่าการเติบโตไม่ใช่แค่การก้าวไปข้างหน้า แต่มันคือการเรียนรู้ที่จะล้มแล้วลุก มินตราไม่ได้แค่สร้างธุรกิจแต่เธอกำลังสร้างตัวเอง ให้กลายเป็นคนที่แข็งแกร่งกว่าเดิม หลังจากที่มินตราเผชิญกับความล้มเหลวอีกครั้งเธอเริ่มมองเห็นความจริงของชีวิตที่เธอไม่เคยตระหนักมาก่อนความสำเร็จไม่ได้หมายความว่า เราจะไม่ล้มเหลวอีกแต่ความสำเร็จคือการลุกขึ้นทุกครั้งที่เราล้ม เธอเริ่มปรับเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อปัญหาแทนที่จะมองว่ามันคืออุปสรรคเธอกลับมองว่ามันคือโอกาสที่จะทำให้เธอเติบโตเธอเริ่มลงทุนในเรื่องของคุณภาพมากกว่าปริมาณเธอใส่ใจในรายละเอียดของงานทุกชิ้นเหมือนตอนที่เธอเริ่มต้น และเธอไม่กลัวที่จะยอมรับความผิดพลาด เธอกลับไปหาลูกค้าที่เคยยกเลิกออเดอร์เธอขอโทษอย่างจริงใจ และแสดงให้พวกเขาเห็นว่าเธอได้เรียนรู้อะไรจากความล้มเหลวครั้งนั้น บางคนกลับมาให้โอกาสเธออีกครั้งบางคนไม่กลับมาแต่เธอก็ไม่เสียใจ เพราะเธอรู้ว่าเธอได้ทำดีที่สุดแล้ว ในขณะเดียวกันมินตรายังคงแบ่งปันเรื่องราวของเธอกับคนอื่นๆ เธอเชื่อว่าประสบการณ์ของเธอจะช่วยเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับคนที่กำลังเผชิญกับความล้มเหลวเหมือนกันเธอมักจะบอกกับทุกคนว่า อย่ายอมให้คำพูดของใครมานิยามชีวิตของเราชีวิตของเราเราเป็นคนเขียนเอง เธอไม่ได้แค่พูดแต่เธอแสดงให้เห็นผ่านการกระทำทุกครั้งที่เธอล้มเธอลุกขึ้นใหม่ และทุกครั้งที่เธอลุกขึ้นเธอแข็งแกร่งกว่าเดิม มินตรารู้ว่าการเดินทางของเธอยังไม่สิ้นสุดแต่เธอไม่กลัวอีกต่อไป เพราะเธอรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเธอจะไม่มีวันยอมแพ้ เมื่อเวลาผ่านไปธุรกิจของมินตราไม่ได้เป็นเพียงธุรกิจเล็กๆ ในชุมชนอีกต่อไปเส้นทางที่เธอเดินมาจากความล้มเหลวความพยายาม และความมุ่งมั่นได้กลายเป็นแรงบันดาลใจที่ดึงดูดความสนใจจากสื่อต่างประเทศบทความเกี่ยวกับชีวิตของเธอถูกตีพิมพ์ในนิตยสารชื่อดัง และเธอได้รับเชิญให้เข้าร่วมงานแสดงสินค้าที่จัดขึ้นในต่างประเทศ การเดินทางไปต่างประเทศครั้งแรกของมินตราไม่ใช่เรื่องง่าย เธอต้องเผชิญกับความกดดันที่มากขึ้นกว่า ที่เคยเธอเป็นเพียงผู้หญิงธรรมดาจากหมู่บ้านเล็กๆ ในมหาสารคามแต่ตอนนี้เธอต้องยืนอยู่บนเวทีเดียวกับนักธุรกิจระดับโลก เธอจำได้ว่าก่อนขึ้นเวที พูดในงานสัมมนาครั้งนั้นมือของเธอสั่น และหัวใจเต้นแรงเธอกลัวว่าผู้คนจะมองว่าเธอไม่มีคุณค่าเพียงพอที่จะยืนอยู่ตรงนั้น แต่เมื่อเธอเริ่มพูดความกลัวเหล่านั้น ก็หายไปเธอไม่ได้พูดด้วยความสมบูรณ์แบบแต่เธอพูดด้วยความจริงใจเธอเล่าเรื่องราวของผู้หญิงธรรมดาที่เคยถูกทิ้ง เพราะถูกมองว่าไม่มีอนาคตเล่าเรื่องการล้มเหลวซ้ำแล้ว และเล่าเรื่องของการลุกขึ้นใหม่ด้วยหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ เมื่อเธอพูดจบเสียงปรบมือดังกึกก้องไปทั่วห้อง เธอยืนมองผู้คนที่ลุกขึ้นยืนปรบมือให้เธอด้วยน้ำตาคลอ มินตรารู้แล้วว่าคุณค่าในตัวเธอไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคนอื่นจะมองเธออย่างไร แต่มันขึ้นอยู่กับว่าตัวเธอมองตัวเองอย่างไร เธอไม่ได้เป็นแค่เจ้าของธุรกิจระดับโลก แต่เธอเป็นสัญลักษณ์ของความหวังสำหรับทุกคนที่เคยถูกบอกว่าไม่มีอนาคต แม้ว่ามินตราจะประสบความสำเร็จในระดับโลก แต่เธอไม่เคยลืมว่ารากฐานของเธอมาจากไหนทุกครั้งที่เธอมีโอกาสกลับไปที่หมู่บ้าน ในมหาสารคามเธอยังคงเดินย่ำดินในท้องไร่ท้องนาพูดคุยกับชาวบ้าน และนั่งเย็บผ้ากับแม่เหมือนเมื่อก่อน มินตราเชื่อว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้วัดด้วยจำนวนเงิน หรือชื่อเสียงแต่วัดด้วยผลกระทบที่เธอสามารถสร้างให้กับคนรอบข้างได้เธอตัดสินใจตั้งโครงการมินตราสร้างฝัน ซึ่งเป็นโครงการที่ช่วยส่งเสริมทักษะงานฝีมือให้กับผู้หญิงในชุมชนที่ขาดโอกาส ในโครงการนี้เธอไม่ได้แค่สอนพวกเขาให้เย็บผ้า หรือทำงานฝีมือแต่เธอสอนให้พวกเขาเชื่อมั่นในตัวเอง เธอบอกกับทุกคนว่าคุณค่าของพวกเขาไม่ได้อยู่ที่วุฒิการศึกษา หรือคำตัดสินของคนอื่น แต่มันอยู่ที่หัวใจที่ไม่ยอมแพ้ มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อป้านวลอายุ 50 กว่าปีที่เคยรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าเพราะไม่รู้หนังสือ แต่เมื่อป้านวลได้เข้าร่วมโครงการของมินตราได้เรียนรู้ ที่จะทำกระเป๋าผ้า และเครื่องประดับป้านวลเริ่มมีรายได้ของตัวเอง และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือป้านวลเริ่มยิ้มได้อีกครั้ง มินตรายิ้มทุกครั้งที่เห็นคนในชุมชนของเธอมีชีวิตที่ดีขึ้น เพราะเธอรู้ว่าความสำเร็จของเธอไม่ใช่แค่ของเธอเพียงคนเดียว แต่มันคือของทุกคนที่เคยเชื่อมั่นในตัวเธอ ในขณะที่ธุรกิจของเธอยังคงเติบโตมินตรายังคงมุ่งมั่น ที่จะใช้ความสำเร็จของเธอเป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนอื่น และเธอก็เชื่อว่าการให้คือความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มินตราเชื่อมั่นเสมอว่าการให้คือรากฐานของความสุขที่ยั่งยืนไม่ว่าธุรกิจของเธอจะเติบโตไปไกลแค่ไหน หรือชื่อเสียงของเธอจะเป็นที่รู้จักในระดับโลกเพียงใดหัวใจของเธอก็ยังคงอยู่ที่ชุมชนที่เธอเติบโตมา เธอมองเห็นตัวเองในสายตาของผู้หญิงที่เคยถูกมองข้าม และนั่นคือสิ่งที่ผลักดันให้เธอตั้งโครงการมินตราสร้างฝัน โครงการนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานที่สอนงานฝีมือแต่มันเป็นศูนย์รวมของความหวัง และความเชื่อมั่นในตัวเองมินตราเปิดบ้านหลังเก่าของเธอให้กลายเป็นสถานที่สำหรับผู้หญิงที่ขาดโอกาส ผู้หญิงที่ถูกทอดทิ้ง เพราะไม่มีการศึกษาหรือแม่บ้านที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าในสายตาของใคร ทุกเช้าผู้หญิงหลายสิบชีวิตจะมารวมตัวกันที่นี่บ้างพาลูกเล็ก มาด้วยบ้างมาพร้อมกับรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความคาดหวังมินตราจะนั่งลงกับพวกเขาไม่ได้อยู่ในฐานะเจ้าของธุรกิจแต่ในฐานะเพื่อนผู้หญิงที่เคยผ่านความเจ็บปวดแบบเดียวกัน ป้านวลเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่มินตราเห็นความเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนที่สุด เมื่อครั้งแรกที่ป้านวลเข้ามาในโครงการเธอแทบไม่กล้าพูดคุยกับใครมือสั่นทุกครั้งที่ต้องจับเข็มเย็บผ้าแต่เพียงไม่กี่เดือนต่อมาป้านวลกลายเป็นคนที่ช่วยสอนงานให้คนอื่นเธอเริ่มหัวเราะบ่อยขึ้นเริ่มพูดถึงความฝันที่เธอไม่เคยคิดว่าจะมีความฝันที่จะเปิดร้านเล็กๆเป็นของตัวเอง มินตรามองป้านวลด้วยความรู้สึกเต็มตื้นเพราะเธอรู้ดีว่าความเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้เกิดจากฝีมือของเธอเพียงคนเดียวแต่มันเกิดจากพลังในตัวของป้านวลเองพลังที่เพิ่งได้รับโอกาสให้แสดงออกมา นอกจากป้านวลยังมีเด็กสาววัยรุ่นชื่อเมย์ที่เคยถูกสังคมตัดสินเพราะท้องในวัยเรียนเมย์รู้สึกเหมือนชีวิตของเธอจบลงตั้งแต่อายุ 16 เธอไม่กล้าสบตาใครและคิดว่าตัวเองไม่มีค่าแต่มินตราไม่เคยตัดสินเธอในทางกลับกันมินตราให้เมย์ได้เรียนรู้ทักษะงานฝีมือและสนับสนุนให้เธอกลับไปเรียนต่อ เมื่อเวลาผ่านไปเมย์ไม่เพียงแต่จบการศึกษาจากมัธยมปลายแต่เธอยังกลายเป็นหนึ่งในคนที่คอยช่วยมินตราดูแลโครงการเมย์บอกกับมินตราว่าหนูไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตหนูจะมาถึงจุดนี้ได้ขอบคุณพี่ที่ไม่เคยตัดสินหนู มินตรายิ้มและตอบกลับไปว่าไม่ใช่พี่หรอกที่ทำให้หนูมาถึงตรงนี้หนูทำมันด้วยตัวเองพี่แค่ให้โอกาส ทุกครั้งที่เธอเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของใครสักคนมินตรารู้สึกเหมือนเธอได้รับพลังเพิ่มขึ้นเธอไม่ได้เพียงแต่สร้างธุรกิจแต่เธอกำลังสร้างความหวังสร้างโอกาสและสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนที่เคยคิดว่าชีวิตไม่มีค่า นอกจากการให้โอกาสในเรื่องของทักษะงานฝีมือมินตรายังสนับสนุนให้คนในชุมชนเรียนรู้เกี่ยวกับการตลาดการบริหารธุรกิจและการพัฒนาตนเองเธอเชื่อว่าการช่วยเหลือที่ยั่งยืนไม่ใช่แค่การให้ปลาแต่เป็นการสอนให้จับปลาและมินตราก็อยากเห็นทุกคนในชุมชนสามารถยืนด้วยตัวเองได้อย่างมั่นคง โครงการของมินตราเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นมีสื่อต่างชาติหลายแห่งมาทำสารคดีเกี่ยวกับชีวิตของเธอหลายคนถามว่าอะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้เธอทำทั้งหมดนี้ มินตราตอบด้วยน้ำตาคลอว่าเพราะฉันเคยถูกมองว่าไม่มีค่าและฉันรู้ว่ามันเจ็บแค่ไหนฉันแค่อยากให้ทุกคนรู้ว่าพวกเขามีค่ามากกว่าที่ใครจะมาตัดสิน และนั่นคือหัวใจของมินตราเธอไม่ได้สร้างแค่ธุรกิจเธอกำลังสร้างโลกใบใหม่โลกที่ทุกคนรู้สึกว่าตัวเองมีค่าโลกที่ไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง วันเวลาผ่านไปชื่อของมินตรากลายเป็นที่รู้จักในวงกว้างไม่ใช่แค่ในฐานะเจ้าของธุรกิจระดับโลก แต่ในฐานะผู้หญิงที่เปลี่ยนความล้มเหลวให้กลายเป็นพลังบวกที่ส่งต่อให้กับผู้อื่นเธอได้รับเชิญให้พูดในงานสัมมนาระดับนานาชาติหลายแห่งหนังสือที่เล่าเรื่องราวชีวิตของเธอถูกแปลเป็นหลายภาษาและเธอกลายเป็นแบบอย่างให้กับคนรุ่นใหม่ที่กำลังต่อสู้กับอุปสรรคในชีวิต แต่สำหรับมินตราชื่อเสียงและความสำเร็จภายนอกไม่เคยสำคัญเท่ากับความสุขที่เกิดขึ้นจากการรู้ว่าตัวเองได้ทำสิ่งที่มีความหมายเธอเคยพูดไว้ว่าเราอาจไม่ได้เลือกที่จะเกิดมาอย่างไร แต่เราเลือกที่จะเป็นใครในตอนสุดท้ายของชีวิตได้ ในวันที่เธอเดินกลับไปที่บ้านเกิดอีกครั้งเธอได้ยืนมองทุ่งนาที่เคยเป็นที่ที่เธอเติบโตมาหวนคิดถึงวันที่เธอนั่งร้องไห้เพราะความผิดหวังคำพูดที่เคยบอกว่าเธอไม่มีอนาคตยังคงดังก้องในหัวแต่มันไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกเจ็บปวดอีกต่อไป เธอไม่ได้พิสูจน์อะไรให้ใครดูอีกแล้ว เพราะสิ่งที่เธอทำมาทั้งหมดไม่ได้เพื่อคนอื่นแต่มันเพื่อเธอเอง และในตอนนี้เธอรู้แล้วว่าการไม่มีอนาคต ที่คนอื่นเคยบอกคือสิ่งที่ผลักดันให้เธอสร้างอนาคตด้วยมือตัวเอง มินตรายังคงเดินหน้าต่อไปส่งต่อแรงบันดาลใจ และช่วยเหลือคนที่เคยถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เพราะเธอรู้ว่าทุกคนสมควรมีโอกาสที่จะลุกขึ้นใหม่อีกครั้ง เรื่องราวของเธอไม่ใช่แค่เรื่องของความสำเร็จแต่มันคือเรื่องของความหวังที่ไม่มีวันดับลง มินตรายืนอยู่กลางทุ่งนาในวันที่พระอาทิตย์ตกดินท้องฟ้าเปลี่ยนสีจากสีส้มเป็นม่วงเข้มลมพัดเอื่อยๆคล้ายจะพัดพาความทรงจำเก่าๆให้กลับมาอีกครั้งเธอหลับตาสูดลมหายใจลึกๆปล่อยให้ความรู้สึกทั้งหมดท่วมท้นอยู่ในหัวใจ เธอจำได้ดีว่าวันที่เธอนั่งร้องไห้อยู่ใต้ต้นไม้ต้นนี้มันเป็นวันที่เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบปิดประตูใส่หน้าคำพูดที่บอกว่าเธอไม่มีอนาคตยังคงดังอยู่ในใจแต่วันนี้เสียงนั้นกลับไม่มีผลกับเธออีกต่อไป มินตราลูกแม่เก่งที่สุดเสียงของแม่ที่เคยพูดด้วยความรักในวันที่เธอล้มเหลวกลับดังก้องในหัววันนี้เธอเข้าใจแล้วว่าความรักของแม่ไม่เคยลดน้อยลงไม่ว่าเธอจะล้มสักกี่ครั้ง เธอหันไปมองบ้านหลังเล็กๆที่เคยอยู่ตั้งแต่เด็กหน้าต่างเก่าๆที่เคยเป็นที่ที่เธอนั่งมองดาวในคืนที่เธอฝันถึงอนาคตที่ดีกว่าวันนี้เธอได้กลับมาที่นี่อีกครั้งในฐานะคนที่สร้างอนาคตด้วยมือของตัวเอง เธอเดินเข้าไปในหมู่บ้านเด็กๆวิ่งเล่นอยู่ข้างถนนเสียงหัวเราะดังสดใสเหมือนกับชีวิตไม่มีความกังวลใดๆผู้ใหญ่หลายคนที่เคยรู้จักเธอส่งยิ้มทักทายอย่างอบอุ่น มินตราลูกกลับมาแล้วเรอป้านวลที่เคยเข้าร่วมโครงการของเธอยิ้มอย่างภูมิใจป้าเพิ่งขายกระเป๋าได้อีก10 ใบแน่ขอบใจที่ให้โอกาสป้านะลูก มินตรายิ้มน้ำตาคลอในดวงตาเธอไม่ได้แค่สร้างธุรกิจแต่เธอได้เปลี่ยนชีวิตของคนอื่นๆไปพร้อมกันนั่นคือสิ่งที่มีความหมายที่สุดสำหรับเธอ วันนั้นเธอจัดงานเลี้ยงเล็กๆในชุมชนเชิญทุกคนมาร่วมรับประทานอาหารเธอขึ้นไปยืนบนเวทีเล็กๆที่ชาวบ้านช่วยกันทำขึ้นมาเสียงดนตรีพื้นบ้านบรรเลงคลอเบา ฮ่าฮ่า หลายปีที่ผ่านมาชีวิตของฉันเจอทั้งความล้มเหลวและความสำเร็จเธอพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือแต่สิ่งที่ฉันได้เรียนรู้คือความสำเร็จไม่ใช่แค่การมีชื่อเสียงหรือเงินทองมันคือการที่เรายังยืนหยัดได้แม้ในวันที่ไม่มีใครเชื่อว่าเราจะทำได้ เสียงปรบมือดังกึกก้องทั่วทั้งงานน้ำตาของความสุขไหลออกมาจากดวงตาของใครหลายคนเพราะทุกคนรู้ดีว่ามินตราไม่ได้แค่พูด เธอได้แสดงให้เห็นแล้วว่าความหวังนั้นมีอยู่จริง ในคืนนั้นหลังจากงานเลี้ยงจบลงมินตราเดินออกมานอกบ้านมองดูดาวที่ส่องแสงอยู่บนท้องฟ้าดวงดาวที่เคยเป็นเหมือนความหวังที่ไกลเกินเอื้อมแต่ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าดาวดวงนั้นไม่เคยไกลเกินไปมันรอให้เธอก้าวไปหามันเท่านั้นเอง เธอหลับตาสูดลมหายใจลึกๆแล้วพูดกับตัวเองเบาๆขอบคุณนะที่ไม่เคยยอมแพ้ ชีวิตของมินตรายังคงดำเนินต่อไปด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวังและความรักที่เธอส่งต่อให้กับทุกคนที่เคยรู้สึกเหมือนเธอเพราะเธอรู้ว่าไม่ว่าเราจะถูกทิ้งไว้ในจุดที่มืดมิดแค่ไหนวันหนึ่งเราจะลุกขึ้นและเปล่งประกายได้เหมือนดาวบนฟ้า เธอไม่ได้แค่พิสูจน์ให้คนอื่นเห็นแต่เธอพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่าชีวิตนี้ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ในวันที่ฟ้าโปร่งแสงแดดสาดส่องลงมาบนทุ่งนากว้างของหมู่บ้านมหาสารคามมินตรายืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ที่เธอเคยใช้เป็นที่หลบซ่อนน้ำตาเมื่อหลายปีก่อนวันนี้เธอกลับมายืนที่เดิมแต่ความรู้สึกของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จากผู้หญิงที่เคยถูกทิ้ง เพราะไม่มีอนาคตวันนี้เธอได้สร้างอนาคตด้วยมือของตัวเอง และได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนนับไม่ถ้วน มินตราหันไปมองกลุ่มเด็กๆที่วิ่งเล่นอยู่ใกล้ๆพวกเขายังเล็กเกินกว่า จะเข้าใจว่าโลกนี้โหดร้ายแค่ไหนแต่เธอหวังว่าเมื่อพวกเขาเติบโตขึ้นจะไม่มีใครต้องรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าเหมือนที่เธอเคยรู้สึก ก่อนจะจากไปมินตราเขียนข้อความสั้นๆ ไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ข้อความนั้นเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยพลัง จงเชื่อมั่นในตัวเองเสมอเพราะไม่มีใครกำหนดชีวิตเราได้นอกจากตัวเราเอง เรื่องราวของมินตราจบลงแต่แรงบันดาลใจของเธอจะคงอยู่ตลอดไป มินตรายืนมองข้อความที่เธอเขียนไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกสิ่งที่เธอได้ผ่านมาทั้งหมด ไม่ใช่แค่การเดินทางของความสำเร็จแต่มันคือการเดินทางของการเติบโตของหัวใจ เธอหวนคิดถึงวันแรกที่เธอล้มครั้งแรก ที่เธอร้องไห้จนแทบจะลุกไม่ไหวคำพูดที่บอกว่า เธอไม่มีอนาคตยังคงดังก้องอยู่ในใจแต่มันกลับกลายเป็นเชื้อไฟที่ผลักดันให้เธอเดินต่อไป ในวันที่เธอยืนอยู่บนเวทีระดับโลกผู้คนยืนปรบมือให้เธอแต่มินตรารู้ดีว่า เสียงปรบมือนั้นไม่ใช่เพราะความสำเร็จทางธุรกิจแต่มันเป็นเพราะเรื่องราวของหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ มินตราไม่ได้แค่สร้างธุรกิจระดับโลก แต่เธอสร้างสะพานที่เชื่อมต่อหัวใจของเธอกับหัวใจของผู้คนทั่วโลกคนที่เคยล้มคนที่เคยรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าพวกเขาเห็นตัวเองในเรื่องราวของเธอ และพวกเขาได้เรียนรู้ว่าความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบแต่มันคือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า เธอได้เรียนรู้ว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้วัดด้วยจำนวนเงิน หรือชื่อเสียง แต่มันวัดด้วยจำนวนหัวใจที่เธอสามารถเปลี่ยนแปลงได้ มินตรายังคงเดินทางต่อไปเธอรู้ว่าชีวิตไม่มีเส้นชัยที่แน่นอนมันมีแต่การเดินทางที่เต็มไปด้วยบทเรียน และเธอจะไม่มีวันหยุดเรียนรู้ ในทุกๆวันที่เธอตื่นขึ้นมาเธอจะนึกถึงตัวเอง ในวันที่ร้องไห้ใต้ต้นไม้ใหญ่วันที่เธอรู้สึกว่าตัวเองไม่มีอนาคต และเธอจะบอกกับตัวเองว่า ฉันทำได้ฉันมาถึงจุดนี้ได้เพราะฉันไม่เคยหยุดเชื่อในตัวเอง และนี่คือเรื่องราวของผู้หญิงที่เคยถูกทิ้ง เพราะไม่มีอนาคตแต่วันนี้เธอได้กลายเป็นเจ้าของธุรกิจระดับโลก และที่สำคัญที่สุดเธอได้กลายเป็นเจ้าของหัวใจของตัวเอง นี่คือเรื่องราวของมินตราผู้หญิงธรรมดาที่ครั้งหนึ่งเคยถูกบอกว่า ไม่มีอนาคต แต่ด้วยหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้เธอได้พิสูจน์ให้เห็นว่าไม่มีคำตัดสินใดจะมากำหนดชีวิตของเธอได้เธอไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง แต่เธอยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนนับไม่ถ้วนที่เคยรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า มินตราเป็นหลักฐานว่าความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบแต่เป็นเพียงบทหนึ่งของชีวิต และทุกคนสามารถลุกขึ้นมาเขียนบทต่อไปได้เสมอ จงอย่ายอมแพ้เพราะเรื่องราวของคุณยังไม่จบจนกว่าคุณจะเป็นคนเขียนคำว่าจบด้วยตัวเอง